สวัสดีครับผมสวัสดีรอบนึงด้วยนะครับ ก็ ตอนแรกรีวิวตัวอีกตัวแรกไปแล้วนะครับ เป็น Tele นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาจัดรีวิวตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นงานประกอบนะครับที่ทำเสร็จไปนานแล้วแหละนะครับ แล้วก็ติดใจมันอยู่นะฮะผมก็เอาไปใช้งานกลางคืนด้วยนะครับ ด้วยเรื่องเสียงและรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับ ผมเป็นงาน relic ที่ผมตั้งใจ ลงแรงลงมือรายละเอียดทุกอย่างนะครับ จัดเต็มให้กับตัวนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ตอนแรกจะยังไม่ได้ลงขายนะครับ ก็คือเดี๋ยวถ้ามีลูกค้าถามเข้ามาก็เดี๋ยวจะจัดราคาจัดรีวิวให้นะครับ ก็เลยถ่ายรีวิวไว้ให้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Strat นะครับ body เป็น Swamp Ash นะครับ ผมก็คือเป็นไม้ Ash ที่น้ำหนักเบานั่นเองนะครับ และราคาแพงด้วยนะครับ body นี้ ถ้าไม่รวมทำสีก็ 4,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ ทำสีทำ relic เสร็จปั๊บ ถ้าเป็นมูลค่าที่ทางร้านผมทำก็ประมาณ 3,500 ก็ body รวมๆประมาณเกือบ 7,000 7,000 7,000 กว่าด้วยซ้ำนะครับ นะครับตัวนี้ เป็น Swamp Ash ก็คัดเลือกลายให้มันเป็นลายพิเศษมาโชว์ลายค่อนข้างสวยงามนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังเงี้ยคือจะเห็นลายชั้นอย่างกับแบบชั้นหินด้านๆเลยนะฮะ ตัวนี้เคลือบเป็นกึ่งเงาแล้วก็ซาตินนะครับซาตินเป็นซาตินกึ่งเงา นะครับ โอเคนะครับ body ก็สวยงามสั่งตัดใหม่หมดเลยนะ ตัวนี้คือเป็นสั่งตัดใหม่แล้วเจาะใหม่อะไรทุกอย่างหมดเลยนะครับผมงานดีมากตัวนี้ตั้งใจกะมาทำเป็นตัวโปรเจกต์พิเศษของทางร้านนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบงาน relic หนักๆโหดๆแบบนี้ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดของสเปคกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับBody Swamp Ash สี Sunburst Relic นะครับ Relic ก็เป็น Hard Relic แบบนี้ Style SRV แล้วกันนะครับ คอเป็น Maple นะครับ เป็น Vintage Vintage นะครับ เป็นคอ Vintage 21 fret นะฮะ ไขคอด้านล่างสไตล์ Vintage เลยนะครับผม จับกำลังถนัดมือนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้สำหรับคนที่ ถ้าไม่ถนัดคออ้วนๆอ่ะ ตัวนี้เขาจะไม่ชอบเลย ตัวนี้จอคอจะใหญ่นิดนึง คอจะอ้วนๆนิดนึงนะครับ คอจะอ้วนๆขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าที่ชอบเล่นแบบคออ้วนๆแล้วจับถนัดมือตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ แน่นจับเต็มไม้เต็มมือนะครับผมโลโก้นะครับ โลโก้เนียนๆเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ลูกบิดเป็นของโกโตะนะครับ งานวินเทจโกโตะหัวผ่านะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นวินเทจโกโตะนะครับ แล้วก็โลด้านหลังและหลังคอก็ relic สวยงามนะครับ เคลือบแบบกึ่งเงาสวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ งานคองานอะไรดีมากตัวนี้ perfect แบบแทบจะเกิน 100%นะครับปิกอัพเป็น Alnico นะครับ Alnico Japan ก็ตัวเนี้ย character ที่ผมเล่นไปนะ ให้เสียงที่ค่อนข้างสากค่อนข้างกระจายกระจายจะไม่มุ่งไปทางกลางแหลมอะไรแบบ100%ขนาดนั้น ค่อนข้างจะเป็นออกทางกระจายนะครับ แล้วก็มีความเด้งความใสความคม มีความหนาอยู่ในตัวนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้เป็น Alnico นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Alnico แบบบางแน่นอนนะ ตัวนี้คือตัว neck นะฟัง คือจับใจมาก เสียงแม่งเพราะจับจิตมากตัวนี้ Pickguard เป็นสี green mint นะครับ ก็ สีสวยงามตัดกันกับ body นะครับ ส่วนตัว saddle เนี้ยจะเป็นงานวินเทจญี่ปุ่นนะครับ ก็คือมันจะเป็นกึ่ง modern กึ่งวินเทจนะครับน็อตจะเป็นน็อตแบบไม่ใช่หัวไม่ใช่หกเหลี่ยมนะ จะเป็นแบนนะครับ ปากแบนนะครับ ใช้น็อตปากแบนตัวน็อตปากแบนนะครับจะอยู่ในกีตาร์วินเทจที่เราเห็นแบบกีตาร์เก่าๆพวก Fender แพงๆอะไรพวกนี้นะจะเป็น น็อตปากแบนนะครับ ตัวนี้เก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ ก็โอเคมากๆเลยนะครับ ผมสีสวยเสียงดี วัสดุดีครบครันทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เปิดที่ราคา จบดิ ไม่ได้เปิดดิ จบที่ราคา 11,900 บาทนะครับ ตัวนี้ถ้าใครชอบสไตล์นี้แล้วอยากได้ของดีอ่ะ ผมมองว่ามันไม่แพงแล้วก็คุ้ม นะครับ คุ้มเลยแหละนะครับ เพราะว่าการที่จะหา Body Swamp Ash และทำสีและสั่งทำใหม่อย่างเงี้ย ถ้าสั่งตัดใหม่อ่ะ มีหลุดหมื่นหมื่นกลางถึงหมื่นปลายแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ที่หมื่นต้นๆหมื่นนิดๆนะ11,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ได้งานดีไปเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าดีไปเลย เพราะผมใช้งานตัวนี้เอาไปเล่นกลางคืนด้วยนะฮะ ก็โอ้ติดใจนะ ติดใจบอกเลยนะครับมาฟังเสียงกันตัวหลังครับ โอเคผสมครับ ตัวกลาง ผสมครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าต้องใส่หูฟังฟังนะครับเราจะได้ยินเสียงเบสความหนา รายละเอียดของย่านเสียงต่างๆที่ตัวนี้มีมาให้นะครับจะรู้สึกว่าตัวนี้มันแฟลตมากๆเลยนะครับจะยังไม่โดดเด่นไปทางใดทางหนึ่งแต่ว่ามันจะมีความโดดเด่นของมันคือความเป็น Strat นั่นเองนะครับ สิ่งที่ Strat มีนะครับตัวนี้จะมีอยู่ในนั้นหมดเลยนะ ความคมของสายความหนาความเด้ง เสียงคลีนประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรผ่านบอกเลยนะ <laughs> เนาะเสียงแตกกันนะครับเปิดเกณฑ์ที่เที่ยงเหมือนเดิมนะครับว้าว ตกล่าง ตัวเน็ก นี่ลด volume ลงนะครับก็ลด gain ลงนะครับก็เล่นได้สนุกมากๆเลยตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบงานแบบนี้จริงๆนะครับผมก็อยากให้ได้ไปนะครับอยากให้ได้ไปเลยนะสำหรับใครที่ชอบงานแบบนี้เพราะว่าผมอย่างที่แจ้งไปงานตัวนี้เป็นงานที่คุ้มจริงๆนะเพราะผมลงแรงกายแรงใจไปกับตัวนี้เลยนะครับและแทบทุกตัวที่ผ่านมากับที่ร้านทำเองนะครับตัวนี้ก็ อีกหนึ่งตัวนะครับที่ทางร้านภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับผม ทำเองใช้เองเล่นเองนะครับถ้าถูกใจ ก็ น่าจะถูกใจหลายๆท่านนะครับตัวนี้ <laughs> นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าใครชอบตัวนี้ก็ 11,900 บาทนะครับ ไม่แพงเลยนะครับผมโอเคครับผมจัดไปขอบคุณครับ